น่ะน้องณิชา วันนี้น้องณิชาจะทำ
ปังเย็นอีกแล้วค่ะแต่ว่า
ปังเย็นอีกแล้วค่ะทุกคน
อันนี้เป็นสีชมพ
อ๋อแต่ว่าวันนี้น้องณิชาจะทำสีชมพู
ู
วันนี้ วันนี้จะมีเพิ่มตัวนี้ด้วยนะคะทุกคน เพื่อที่จะแบบหอมหวาน แล้วก็น้องณิชาก็จะมีนี่เลย ท็อปปิ้ง ทุกอย่าง ท็อปปิ้งทุกอย่างเลยเป็นสีชมพู ตามใจคนกิน นี่คือท็อปปิ้งที่น้องณิชาจะใส่ อือฮึ เสร็จยังคะ เสร็จแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้เลยค่ะ อ่า เอามาใส่เลย เอามาวาง โอเคเลย แล้วทีนี้
อันนี้ตัดยังคะ
ฮะ
อันนี้ตัดยังอ่ะ
ตัดแล้ว
ยังยัง
เดี๋ยวคุณแม่จะเทตัวนี้ใส่นะคะทุกคน แล้วก็จะมา
อันนี้ด้วย
ใส่ท็อปปิ้งกัน โอเคค่ะ ก็น้องณิชาก็จัดเลยค่ะ นี่เลย น่ากินไหม น่ากินไหมคะทุกคน อือฮึ
ไหนค่ะ
โอเคเลย
งั้นก็เทหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ได้ อ่ะ อันนี้
ไว้เหลืออยู่ ชิ้นหนึ่งขอชิม
กินให้หมดเลยนะ คุณแม่ขอชิมน้ำหน่อย
อยากกินหมด
อันนี้เราก็จะมาใส่ เหมือนอะไรนะ เหมือนที่พี่ยิ้มพี่แย้มใส่ นี่เลย
แม่หนูขอใส่อันนั้นได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
แม่ใส่อันนี้
เฮ้ย อันนี้มัน อันนี้มันหัก แต่เราก็ไม่ทิ้ง เพราะว่ามันกินได้ โอเคเลย น้องณิชาใส่เสร็จยังคะ
ยังค่ะ ไม่อยากอยากเทอ่ะ
อ่ะ น้องณิชาเทอ่ะ อยากเท นี่เลย อ่ะฝั่งนี้แหละ
เนี่ย
ใช่ ตะแคงลง ไม่ต้องใส่ตรงนั้นสิคะลูก ใส่ตรง ใช่ แต่ตรงนั้นเวลาเราหยิบมันก็จะเหนียว เนี่ย เวลาเราหยิบมันจะเหนียว อย่าใส่ อย่าโดน แค่นี้มันก็หวานมากแล้ว โอเค พอละ
แม่เลอะมือ
ก็ใช่ เพราะว่า อ่า เราก็จะกิน อืม หวานมากเลย
อืมขอด้วย
เสร็จยังคะ เสร็จยัง เสร็จแล้ว นี่เลย อันนี้ช้อนของน้องณิชา เราเสร็จแล้วค่ะทุกคน ไหนน้องณิชา เอาหน้าลงมาใกล้ๆหน่อยเร็ว หน้าลงมาใกล้ๆ นี่เลย สีชมพู แล้วเราก็จะกินแล้วนะ ฟินไหม น่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะ
โอเคค่ะ น้องๆก็ไปทำกินได้นะ ร้อนๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเลย ฝากช่องด้วย
อือหือหืออือหือ ขอสวัสดีค่ะแล้วเป็น ลูกคอมเมนต์ที่ร่างร่างหนูด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย